เป็นจั่งใดน่ากินบ่พี่น้อง สปาเกตตีกุ้งจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ใส่จานเลยบัดนี้ ชีวิตอยู่เมืองนอกก็บ่แตกต่างกับบ้านเฮาดอกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนร้อนตื่นเช้ามาก็ต้องมารดน้ำต้นไม้ดอกไม้แทบซุมื้อค่ะช่วงนี้เนาะ หลังจากรดน้ำต้นไม้แล้วป้ายุก็สิไปเก็บมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศดกดกค่ะพี่น้อง เก็บมะเขือเทศสิไปทำเมนูสปาเกตตีกุ้งสู่ฝรั่งกินค่ะพี่น้อง มะเขือเทศโอ้ยดกคักค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งมีแต่ลูกงามๆ เก็บสดๆไปกินจั่งซี้แซ่บแซ่บจ้ามะเขือเทศพันธุ์นี้รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะ ดกหลายจนพาต้นเซจ้ะพี่น้อง ต้องหาไม้มายึดไว้นะคะ งามๆแล้วเก็บเอาเก็บเอาลูกที่สุกแล้ว นี่ลูกประมาณนี้ก็สิเอาไว้นะจ๊ะ แต่ละพวงพี่น้องเอ้ยดกคัก บัดนี้มาเข้าครัวจะมาทำเอ่อสปาเกตตีจ้า มะเขือเทศได้ล้างทำความสะอาดมาแล้วป้ายุก็จะมาหั่นเอ่อเป็นชิ้นเนาะค่ะเพื่อจะนำไปผัดนะคะ หั่นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้า จะใส่เอ่อมะเขือเทศอยู่ห้าร้อยกรัมเนาะค่ะหัวหอมหนึ่งหัวนะจ้ากระเทียมสองกีบ สปาเกตตีกุ้งเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง มะเขือเทศเยอะบ่รู้ว่าสิไปทำอิหยังกินเนาะจ้ะเอามาทำนี่แหละจ้ะสปาเกตตีก่อนอื่นก็สิมาผัด หอมก่อนเนาะค่ะใส่น้ำมันลงไปใส่หัวหอมลงไปเนาะค่ะ ผัดไป แป๊บหนึ่งใส่กระเทียมเนาะจ้ะ ผัดหอมก่อนก็คือหอมก็จะสุกก่อนกระเทียมเนาะจ้ะใส่มะเขือเทศลงไป บัดนี้เราก็สิมาปรุงกันเนาะค่ะส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพาปริการสเผ็ดแล้วก็รสหวานเนาะค่ะอย่างละช้อนชา โหระพาแห้งหนึ่งช้อนชาเพิ่มความเอ่อหอมเนาะค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชาจ้ะ ซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะ สปาเกตตีขาดบ่ได้ก็คือออริกาโนจะเป็นสมุนไพรของฝรั่งเนาะค่ะ เพิ่มความหอมลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาจะตุนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่เนาะจ้าตุนไปได้สักพักแล้วเราก็ค่อยคนหม้อเพราะว่าเพื่อบ่ให้ก้นหม้อไหม้เนาะค่ะ อู้หอมมากเลยค่ะพี่น้องหน้าตาน่าอร่อยมากเลยจ้า อ่าวันนี้ก็จะมาต้มสปาเกตตีค่ะ ต้มสปาเกตตีนี่ป้ายุก็จะใส่เกลือนิดนึงเนาะจ้ะ ทำสปาเกตตีกุ้งให้ฝรั่งกินครั้งแรกจ้ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าว่าเพราะว่าลุงจอดนี่เพิ่นกินแต่กุ้งตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆสิเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้เคยกินนะจ้ะ เออป้ายุก็เลยนี่ เออเก็บมะเขือเทศมาจากสวนเยอะๆเนาะจ้ะก็เลยเอามาทำสปาเกตตีกุ้ง กินเนาะจ้ะ สปาเกตตีเนี่ยก็จะต้มอยู่ประมาณเจ็ดเอ่อ แปดนาทีหรือเก้านาทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวซอสมะเขือเทศนี่ป้ายุต้มครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะแล้วก็สิมา บดเนาะ อาหารฝรั่งนี่เครื่องปรุงบ่เยอะเดะค่ะพี่น้อง เกลือพริกไทยเนาะจ้ะ ตักซอส แต่จะคลุกในหม้อนี่ก็คือ <laughs> ป้าอยู่ว่าหม้อ ใบนั่นเนาะจ้ะ คลุกในกระทะเลยจ้ะ จั่งใดน่ากินบ่พี่น้อง สปาเกตตี้กุ้งจ้ะ เมนูง่ายๆแถมอร่อยเลยจ้ะนี่เมนูนี่ เพราะว่าซอสมะเขือเทศนะป้าอยู่เฮ็ดเอ่อทำเพื่อไว้ กินมื้อรุ่นนำเนาะจ้ะก็เลยต้อง ตักออกมาคลุกต่างหากเนาะจ้ะนี่เสร็จแล้วจ้ะใส่จานเลยบัดนี้ ก็สิโรยด้วยชีสจ้ะ นี่ ชีสที่ไป เพิ่มความอร่อยมันเนาะจ้ะ ชีสนี่จะรสชาติเค็มๆมันๆนะจ้ะนี่สปาเกตตีกุ้งเสิร์ฟพร้อมสลัดจ้ามาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน มา
Hm? สวัสดีครับ my Geppet Cup. Nee, das ist my King King Cow Cup. King Cow Cup.
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี สุขุมทุกคนนะ ลูกจากมาเด้อเก็บเห็ดพะนะ กินข้าว
Was ist das? King Cow. Was ist das King Cow? Ja, aber das andere da?
กุ้ง
Gung.
อืม
Gung. Spaghetti Gung.
อืม
Ich mach die Nudel immer klar. Aber ich glaube, das Ding esse ich wahrscheinlich sowieso nicht, oder?
Besser mal rein.
Bitte?
Besser, bisschen Style. อืม แซ่บมากเลยค่ะพี่น้อง
Hm? Hallo, hallo.
อืม
Hallo.
Erstmal isst du Garnelen, <laughs> groß Garnelen, ne?
Ich hab noch nicht. Probier es mal.
Mhm.
Aber nicht, das ist ja nicht. Aber das ist nur das Weiße, ne?
Mhm. Ja. Mhm.
Hm, kann man essen.
น่าเสียดาย กินครั้งแรกครับ
Hallo.
กินครั้งแรกค่ะพี่น้อง
<laughs> Kann man essen.
เคยกิน ได้แต่กุ้งตัวน้อยๆเอามาอั่นกินกับขนมปังอืมใส่ครีมมายองเนสนะจ๊ะแต่ว่ากุ้งตัวใหญ่ๆนี่
Ich esse nur die Kleinen.
นี่เพิ่งกินครั้งแรกอืมอ่ะแซ่บอยู่ว่าซั่นว่า อร่อยนะ
Hallo?
อืม
Ich esse die Kleinen, weißt du, die Eismeergarnele esse ich nur.
อืม
Aber die sind auch gut, normal knacke die so, mag ich nicht. Aber hier was ein Messer. Gut, oder?
<laughs>
Drei ohne Messer.
Normale Nudeln ist, ähm,
Ja, mit Löffel die lang, aber ich mach sie immer klein.
ja.
Da hast du links und rechts am Backe, wenn du ziehst, weißt du? <laughs> Mag ich nicht.
กินข้าวแล้วก็สิไปบ้านลูกชายจ้ะพี่น้อง Selbst gekocht, na gut, ne?
Ja.
Tomaten.
Mhm.
Mhm.
Probier mal mit Käse. Gouda, ne? Oder Emmentaler.
Ich weiß nicht. Die Packung, ja.
Hm, gut. Aber ich mag es lieber ohne.
Ja. Mhm.
Garnele.
กุ้ง <laughs> Mhm.
กุ้ง
Willst du noch von mir ein?
Mhm. Hast du dich schon gefreut? Ich gebe das alle rüber, ne?
ฮะ
Hast du.
อืมอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศ
Selbst, selbst, selbst.
อืม
Ich sag immer das Gegenteil von dir. Du sagst aber, ich sag selbst.
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันแซ่บนำกันอืม
Hm?
เอฟ ซี คม
Schon zu spät.
อืม
Bei dir selber oder schärfer?
เผ็ด
Selber?
เผ็ดเนาะชับไปเลยบ่
Ja, gut.
อืม
Deswegen frage ich, weil du isst normal scharf.
ผู้เกลือจำได้เธอได้ใส่พริกบ่ซั่นนะเธอชอบกินเผ็ดว่าซั่นเนาะสปาเกตตีก็อืมต้องกินแบบฝรั่งเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องโรยพริกนะ แต่บางครั้งไปอยู่ก็โรยพริกผงเนาะจ้ะ
Hm? Ja.
Ich habe manchmal ich esse manchmal äh, Chili-Pulver, weißt du?
Ja, ja.
Äh,
Ja, was stehst du da rum?
Ja.
Hm? Vielleicht war ich noch mal das Loch.
Wo?
Wie ich mit dem Pfifferling geguckt habe. Da war ich schon einmal, aber ich habe jetzt weiter hin, da geht's ja noch weiter. Ich war noch vorne, weißt du?
Mhm.
Mal sehen, vielleicht. Schauen wir mal.
War gut.
เอาแซ่บเนาะ
Hm?
สลัดเนาะขอบคุณ
Es schaut an. Es schaut auch bei der Wale.
<laughs>
Hm? Schmeckt gut wie immer.
อืม
Mach's gut, Salat.
สลัดสิใส่ตู้เย็นไปกินเหมือนแรงเพิ่นนะคะพี่น้องอืมสิกินเย็นๆไว้ซั่นว่า อืม <laughs> แซ่บ อืม เกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
Bye bye. Da bin ich immer am schnellsten dabei.
อื
Bye bye bye.
ม